ตอนท้ายตลาดแล้วในเรื่องราวของ S50 ซีรีส์ของคุณตุ้ยสถานะเป็นอย่างไร
ก็ ยังอยู่ฝั่ง short นะฮะแต่ผมอยากให้ดู ภาพตรงนี้นิดนึง ภาพดัชนีเซ็ต
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราดูมาพร้อมกันเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วย นะครับ เซ็ตมีชุด rebound นะฮะเซ็ตมีชุด rebound ชุดนี้ นะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าจะสังเกตเห็นว่า ชุดที่มีลักษณะของการ rebound เนี่ยฮะ มูลค่าการซื้อขายมันลดลง นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราคิด3แท่ง ล่าสุด
บวกกันรวมกัน
นะฮะมาประกอบร่างกันเราจะเห็นว่า
ค่ะ
แท่งเมื่อวานนี้เป็นในลักษณะ นะฮะ
โอเค
hammer เป็น doji นะฮะแล้วก็มีหางอยู่ทางด้านบน
อืม
และถ้าสมมุติว่าวันนี้นะฮะปิดต่ำกว่า1580
ค่ะ
นะครับ เกรงว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ย ที่บวกมาได้ 2-3 วันเนี่ย นะฮะ อาจจะ หมดรอบของการ rebound สั้นๆก็เป็นได้
ค่ะ
นะฮะก็คือเป็นลักษณะของการ rebound เพื่อ ลงต่อแต่จะลงไปถึงเท่าไหร่เนี่ยก็ยังตอบไม่ได้ นะครับแต่ระยะสั้นๆนะมีความเป็นไปได้ว่า โอ้ rebound เนี่ย หมัด เบาซะเหลือเกิน นะด้วยมูลค่าการซื้อขายที่เบาบางเหลือเกิน นะครับ ซึ่ง มันก็สะท้อนไปกับ S50Z22 ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ฮะ เมื่อวานนี้ก็มีหางทางด้านบนยาวนะฮะล่าสุดเนี่ยช่วงท้ายๆตลาดมีดีดกลับขึ้นมาได้บ้างวันทั้งวันเนี่ยไปโลที่939เลยนะฮะสำหรับวันนี้
อืม
ล่าสุด944เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังต้องดูที่950 trailing stop ของเรา สำหรับขา short นะครับเหมือนเดิมฮะ ก็อาจจะต้อง ถือ short ข้ามสัปดาห์ไป ครับ
ค่ะ ว่า volume เบาๆนี้หมายความว่ายังไงคะสู้ไม่ไหวหรือว่าขายหมดแล้ว
คือประเด็นคือถ้าสมมุติว่า ถ้ามันเบาบางนะฮะเป็นเบาบางคือเป็นภาพลงแบบเบาบางมันจะดี แต่เนี้ย ขึ้นเบาบางคำว่าลงเบาบางในที่ผมยกตัวอย่างเช่นรอบเนี้ยที่มีลักษณะของการย่อลงมา เห็นไหมฮะบอล มูลค่าการซื้อขายเบาบาง แปลว่าอะไรแปลว่าโหมันอาจจะ ลงได้ไม่ลึก นะฮะแต่ล่าสุดสิ่งที่เราฉายภาพเห็นเนี่ยมันตรงกันข้ามกัน เบาบางในช่วงจังหวะที่มัน rebound ขึ้น แบบนี้ไม่ค่อยสวย นะยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้ชุดนี้เหมือนกัน นะตั้งแต่ช่วง ประมาณ วันที่16เดือน9เป็นลักษณะการ rebound volume ก็ มูลค่าการซื้อขายก็เบาบางเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมัน สอดถึงอาการที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในการที่ จะงัดขึ้นเนี่ยมันเหมือนพละกำลังไม่ค่อยมี ครับ
ได้ค่ะก็อธิบายเห็นภาพข้อมูลเปรียบเทียบนะคะกับเหตุการณ์แต่ละช่วง เหตุการณ์นั่นเองนะคะไม่สนค่ะโอเค ตายละมีนักจุนถาม ไม่ต้องไปเรียนกับจุ้ยแล้วล่ะที่สมชาย เอซ่าสุจิโร่ต้องทำกำไรกี่จุดจึงจะคุ้มค่าคอมไปกลับ short ไว้ที่945จำนวนหนึ่งสัญญาปิด944จะกำไรไหม จะต้องไปเรียนแล้วล่ะมาที่สมชาย
ปิด 944จากว่าไหม944หมายความว่ายังไงฮะ
ค่ะ โอเคบอกว่าแกเข้า945แล้วก็ปิด944จะได้กำไรไหมเนี่ย
อ๋อก็ยังไม่ต้องปิดครับ
ไม่
โฮไว้ก่อนครับ
ไม่รู้แกทำไปแล้ว <laughs> โอเคอ่ะ
ก็ต้องโฮไว้ก่อนทีนี้ผมไม่รู้ว่าค่าคอมแต่ละคนเท่าไหร่ไงฮะผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
ว่ากัน ได้นะแต่ถ้าค่าคอมตลาดมันศูนย์จุดอะไรนะที่จำไม่ได้เหมือนกัน
เหมือน
ค่าคอมตามกฎหมายอ่ะ
ก็ ถ้าเป็น
ตามกฎหมายตามตลาด
ค่าคอมปกติเลยเนี่ยมันก็ เท่าไหร่นะ1 จุดหรือ2 จุดนี่แหละคุ้มคอม
ค่ะคุ้มคอมนะฮะก็คือไปกลับก็ต้องจ่าย1 จุดนะแบบง่ายๆโอเค ไม่ใช่ใช่อะไร
มันเสียงพี่ม่อนขาดขาดหายหายหรือเปล่า
ฝนตกฝนตก
เสียงพี่ม่อนขาดขาดหายหายหรือเปล่าหรือเป็นที่ผม
จุ ตกตกตกของพี่โอเคนะ
ครับ
พี่ได้ยิน
ฝนตกใช่ไหมครับฝนตกโอเคครับ ครับอะไรต่อดี
ทองคำ
อ๋อทองคำ สำหรับทองคำ นะครับ ผมอยากให้ดูภาพนี้นิดหนึ่ง เจ้าตัว Dollar Index ภาพของ dollar index เนี่ยเมื่อคืนนี้มันปิดจนทำให้ เรามีมุมมองนะของดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่ง นะฮะปิดเหนือ112จุด นะครับ ด้วย CME Fed Watch เนี่ยนะฮะ70 กว่าเปอร์เซ็นต์มองว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 0.75% 2 พฤศจิกา มันก็เลยทำให้สำหรับทองคำเนี่ย ถึงแม้ว่านะฮะจะยังไม่โดน trailing stop นะสำหรับขา long ของเรา trailing stop 1698 นะแต่ก็อาจจำเป็นที่ อาจจะใช้ โอกาสในช่วงของค่ำคืนนี้ก็ได้นะฮะทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข non farm ซึ่งคาดว่าน่าจะออกมา ลดลง นะฮะจากช่วงก่อนนะถ้าสมมุติมันลดลงทองคำมันอาจจะดีดได้และเราอาจจะใช้จังหวะตรงนั้นนะฮะในการ take profit ออกไปบ้างบางส่วน นะครับสำหรับค่ำคืนนี้
ทองคำขายไปบ้างเนาะ
ใช่ใช่
ได้ค่ะ
ใช่
ต่อไป
ต่อไป
ถ้างั้นแกว่งคืนนี้เท่าไหร่อ่ะ แกว่ง
แกว่งคืนนี้
เท่าไหร่บ้าง
มองที่1720ครับ
บนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วล่างนะฮะ
ล่าง 1,700 ถ้วนครับ
แล้วพี่เล่นยังไงอ่ะ สั้นๆคืนนี้
ถ้าสั้นๆเนี่ยก็ต้องเล่นตามกรอบแบบเนี้ย นะครับ แต่สำหรับ ผม คือถ้าสมมุติว่า เงื่อนไขของดอลลาร์เมื่อคืนนี้มันไม่ได้บวกทะลุ112จุดขึ้นมาผมจะแนะนำให้วันนี้เปิด long ก่อนสำหรับคนที่ไม่มีของอ่ะ เปิด long ก่อนแล้วพอทุ่มครึ่ง non-farm ออกมาค่อยปิด หวังกำไรที่1720
เปิดตอนนี้เลยเหรอ
ใช่แต่ประเด็นก็คือมันมีเงื่อนไขของเจ้าตัว dollar index อะที่เมื่อคืนนี้มันปิดเบรกขึ้นมาได้ผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยากให้เปิด long แต่จะแนะนำให้คนที่มีของอยู่ก่อนหน้านี้ใช้โอกาสในการดีดในการทยอย take profit ซะมากกว่า
โอเคได้ค่ะ ได้ได้คุณจุ้ยต่อไปดอลลาร์บาทเนาะไปเลยไหม
ครับผมสำหรับดอลลาร์บาท เหมือนกันเลย ภาพของผมอ่ะจะ คล้ายๆกับทองคำเหมือนกันเพราะว่า dollar index อีกแล้วโจทย์คือ
ค่ะ
dollar index แล้วเราก็เริ่มสังเกตเห็นว่าช่วงวันสองวันนี้ นะฮะมีลักษณะของการดึงกลับเหมือนกัน2วัน สังเกตหางข้างล่างเนี่ยค่อนข้างยาว นะครับ แต่ทบทวนแผนก่อน short เนี่ย stop 37.89 บาทนะครับ แต่เนื่องจากว่าหางยาวและดอลลาร์ทะลุขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราอาจจะใช้ จังหวะตัวเลข non-farm ก็ได้ในการที่ปล่อยของออกในกรณีที่สมมุติว่า ตัวเลข ออกมาไม่ดี ดอลลาร์อ่อน บาทน่าจะแข็งได้ นะฮะก็ใช้จังหวะตรงนั้นในการค่อยๆทยอยปิดสถานะ อันนี้วิธีที่หนึ่งก่อน นะสำหรับคนที่มีของอยู่ แต่วันนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะฮะถามเข้ามาส่วนตัวอยู่เหมือนกันว่า จะเปิด long อ่ะ ได้ไหม สัญญาณเปิด long ยังไม่มานะสำหรับ time frame daily แต่ฉันอยากจะเปิด long ก่อนได้ไหม ปกติผมจะบอกว่าใจเย็นฮะอย่าพึ่ง แต่ด้วยดอลลาร์ <laughs> อีกแล้วนะฮะผมจึงพยายามหา time frame สั้นๆนะฮะว่าเอ๊ะมันมีชุดกลับตัวแล้วหรือยัง time frame สั้นๆ time frame 1 ชั่วโมงจะเห็นชัดอยู่พอสมควร นะว่า ดอลลาร์บาทมันมีลักษณะของการอ่อนค่าขึ้นมาแล้ว นะครับถ้าใครบอกว่าอยากจะเปิด long ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า time frame daily เนี่ย ยังไม่เป็นชุดกลับตัว นะฮะเรากำลังเทรดใน time frame 1 ชั่วโมงซึ่งกำลังสวนทาง time frame daily อยู่นะ เข้าได้ไหมเข้าได้แต่ จะมีจุด stop นะฮะ37.34 บาทครับ หลุดหนีจบพอแค่นี้ก่อน ครับ
ไปเลยอ่ะ โอเคต่อไป คุณบอกกำไรจุดละ200ถ้าค่าคอมถูกก็กำไรครับโบรกเกอร์แต่ละแห่งค่าคอมบางที่ก็ไปกลับ180ไปกลับ40 บาท ตอบไปให้หมดละ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณนะ เก่งมาก อ่ะต่อไปมีอะไรอีกไหมคุณจุ้ย CK
CK ไหวไหมเนี่ย CK
เควินค่าย
อ๋อ
หรือว่าจะใส่เลยวิกตอง LV ก็มีนะหุ้นไทย
LV หลุยส์วิตตองอ๋อใช่
อะหุ้นไทยก็มีนะมีกวินคาย
ใช่ใช่
LV เชิญค่ะ
CK อ่ะวันนี้ ล่าสุดอยู่ที่ 22.10 บาทครับ นะก็ทรงๆครับภาพยังไม่เสียอาการฮะ stop ยังอยู่ที่ 21.30 บาทครับ ก็ถือต่อไปก่อนครับ
21.30 บาทนะโอเคครับ หมดแล้วนะ สัปดาห์นี้ตัวเดียว
ครับ
แล้วปตทของพี่ล่ะ
ก็อย่างที่คุยกัน3475
เอาเปล่า
3475ต้องปิดมากกว่า3475นะฮะ ตอนนี้3475แสดงว่ามันยังไม่มากกว่า
โอ้ยปาดเหงื่อเดี๋ยวดูก่อน37พระเจ้าช่วยกล้วยทอด8 ล้านใครจะซื้อวันเนี้ย offer อยู่8 ล้าน หมดสภาพหมดวางแล้วช่างมัน เคาะกันที500 200อย่างเงี้ย จะยกได้ไง8 ล้านหุ้นอ่ะ
เอาไม่แน่ตอนท้ายอาจจะแบบพลิกก็ได้พี่
ปาดเหงื่อปาดเหงื่อย้อมย้อม พี่ม่อนแบรนด์เนมไฮโซ ได้หมดได้หมด แบรนด์เนมพี่ม่อนยังขี้แบบไปไหนใส่รองเท้าแตะวิ่งกลับไปใส่คัชชูแทบไม่ทันเลยเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่
<laughs>
อะ แต่สภาพจริงๆคือชอบแตะ บอกว่า เท้าเหม็น ต้องใส่ถุงเท้า
เพ ราะน้ำท่วม
น้ำท่วม
<laughs>
<laughs> อ่ะได้ขอบคุณมากเลยนะฮะคุณจือกับค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้ยเป่าไม่ไหวเป่า8 ล้านเนี่ยต้องใช้เงินมาโหระทึกเลย โอ้ย ใครจะงัดได้